สวัสดีครับพบอีกแล้วนะครับกับช่วงดีแคทลอนถามคำคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้ตุ่มๆบนไม้เทนนิสเนี่ยเขาไว้ใช้ทำอะไรกันนะฮะเดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าครับไปกันเลยสวัสดีครั
อ๋อสวัสดีครับน้องถามคำถามคุณนะ
บ <laughs> อันนี้แนะนำตัวกันหน่อยก่อนว่าเป็นใคร
สวัสดีครับผมปิ๊กนะครับเป็น tennis leader ที่ Decathlon สะพานใหม่ครับผม
แล้ววันนี้ผมก็มีคำถามครับเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีข้อสงสัยแหละว่าไอ้ตุ่มๆเนี้ยมันคืออะไรครับผม
อือฮึ อ๋อเป็นสิวครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ากันสั่นนะครับหรือว่าทางเกเรียกว่า anti whip นั่นเองนะครับ Redemptor นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันเอาไว้สำหรับการซับแรงกระแทกนะครับเวลาไม้ลูกเนี่ยมันโดนไม้เพราะว่าการตีนี้เนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าเบาๆมันหนักมากนะลูกอ่ะยิ่งมือโปรเนี่ยเขาตีกันอ่ะ160ถึง180กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ
<laughs> ครับผม อ่า ครับ ครับผม อืม ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยแรงสั่นสะเทือนมันจะเยอะมากการติดเจ้าตัวนี้ไว้นะครับก็คือเอาไว้ซับแรงกระแทกก่อนที่จะเข้ามาถึงมือหรือแขนเรานั่นเอง
ครับ อ่า
นะครับผมก็ช่วยเราควบคุมลูกได้ง่ายขึ้นนะครับแต่นะครับหลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันจะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บไม่ใช่นะครับมันแค่ช่วยให้เราควบคุมลูกหรือ
ครับ
control ลูกได้ง่ายขึ้นเฉยๆที่บอกว่านักกีฬามือโปรหลายๆท่านก็ติดกันแต่หลายๆท่านก็ไม่ติดเหมือนกันอย่างเฟเดอเรอร์เงี้ยเขาจะไม่ชอบติดนะครับแต่จะว่าเรื่องนาดาลหรือยอโควิชเนี่ยเขาติดกันดีนะครับผมเป็นการซับแรงกระแทกให้ควบคุมลูกได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
ครับ ครับ อืม หายสงสัยอะไรเนาะว่ามันช่วยในเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับผมยังไงต้องขอบคุณพี่ปิ๊กมากนะครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
ยินดีมากเลยครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย